สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง fibo99 นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกราฟ Bitcoin นะครับ สำหรับ Bitcoin ในวันนี้นะครับ ราคาก็ หลุด 94,000 มาบ้างนะครับ แล้วก็กลับขึ้นมาได้ นิดนึงนะครับ ก่อนเปิดตลาดอเมริกานะครับ ก็ ไม่ มันเปิดวันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับ อีก 5 นาทีนะครับ ตลาดอเมริกาเปิดนะครับ ก็ภาพรวมนะSPX Future นะครับ ก็ปรับตัวลงมาประมาณ 44 จุดนะครับ ลบเกือบ 1% เลยนะครับ ซึ่งตลาดอเมริกาเดี๋ยวถ้าเปิดนะครับ ถ้ามันลงต่อนะฮะ ถ้ามันลงต่อ Bitcoin ก็อาจจะหลุด 93,000 ได้นะครับ ซึ่งเป้าหมายแรกๆก็ณตอนนี้นะครับ เป้าหมายหลักๆที่ผมมองนะครับ ผมมองว่ามันจะลงไปทดสอบ 92,800 ถึง 92,000 นะครับ ถ้ามันไม่หลุดค่อยว่ากันนะครับ แต่ถ้ามันหลุดเนี่ย มันจะลงไปเล่นแถวๆประมาณนี้เลยนะครับ เส้น MA 200 นะ แถว 96,600 นะครับ คือเส้นนี้นะ จะถามว่ามันมี rebound ไหมมันมีนะครับ ก็คือฐาน 75% ที่ 91640 เพราะฉะนั้นมันจะเด้งแถว 96,600 เนี่ย ขึ้นไปนะครับ อาจจะไป test ที่ 94,000 93,000 อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์ล่วงหน้านะครับ ซึ่ง วาฬ มันมีวาฬตัวหนึ่งอ่ะนะที่เทรดไซส์เกือบ 1,000 BTC ในช่วง ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ปิด long ไปนะครับ คือมันไปรู้อะไรมาไม่รู้นะ คือมัน long จัดมากนะครับ มัน long หนักมากประมาณ 1,400 1,600 นะครับ แล้วก็ขึ้นไปปิดแถว 97,000 ได้นะ แล้วปิดเลยนะ คือปิดเลยนะครับ แล้วเปลี่ยนมาเป็น short นะครับ แถวราคาประมาณ 94,500 นะครับ short อยู่ประมาณเกือบ 1,000 BTC แล้วนะครับ คืออันนี้มันช้อนเพิ่มนะเนี่ยนะครับ เมื่อกี้ที่คุยกันในทีมเทรดเนี่ย ยังอยู่ประมาณ นี่ ยังอยู่ประมาณ นี่ อยู่ประมาณ 800 กว่านะครับ แต่ก่อน cap อยู่ประมาณ 700 กว่าด้วยซ้ำนะ BTC นะ คือมันช้อนมาเกือบพันแล้วนะครับ ถือว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก่อนเปิดตลาดนะครับ มัน short เพิ่มขึ้นมาเกือบ 300 นะครับ มีไหนแล้วเนี่ย โอเคเนาะนะครับ แต่ตัวอื่นที่มัน position ที่มันเปิดอยู่นะ อะไรเนี่ย Fastcon PEPE นะ อันนี้อะไร X AIXBT นะครับ เหรียญทำนะครับ แต่ละเหรียญนี่เต็งๆทั้งนั้นนะครับ ก็คือมันน่าจะ เนี่ย มันแทบจะไม่มีจุดล้างนะครับ นี่จุดล้างพอร์ตมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ Fastcon ยิ่งร้ายใหญ่เลยเนี่ย 0.1 นะครับ ส่วน PEPE นี่ 0.004 นะครับ โอ้แทบไปเป็นไปได้อยู่นะ PEPE เป็นไปได้อยู่นะครับ ตัวที่อาจจะโดนล้างนะ แต่ตัวอื่นนี่แทบจะไม่มีเลย นะครับ แล้วสังเกต พฤติกรรมของวาฬตัวนี้นะครับ มันตั้ง buy limit ไว้นะครับ อันนี้น่าจะเป็น future ไม่งั้นก็ spot นะครับนะมันตั้ง buy รอนะมันมี buy ไม้แรกที่ 92,000 91,600 นะครับ 90,900 นะครับ 90,600 ซึ่งมันตรงกับฐาน Fibo ผมพอดีกับสาย MA พอดีนะครับ ซึ่งมัน buy ทั้งหมดไว้ประมาณ 50 150 200 260 เหรียญนะเหรียญ BTC อ่ะนะครับ น่าจะเป็น buy spot มากกว่านะ ถ้า buy ระดับนี้นะครับ นะได้เป็น buy spot นะ โอ้หนักหนักหนักนะครับ คือจะกะจะกดราคาเอาของถูกนะว่างั้นแหละนะครับนะอีกประมาณ 3 นาทีตลาดจะเปิดนะครับนะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันจะดิ่งไหมนะครับ ค่า SMI นะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องค่า SMI นะครับ ที่เคยเกริ่นกันไว้ที่มันอยู่ใน overbought สุดๆนะครับส่วนใหญ่ก็ตามกันแถว 97,000 นะครับ ในห้องทีมเทรดนะครับ ก็ผมก็พยายามสะกิดกันอยู่ทุกวันนะครับนะก็ไล่กันตั้งแต่ 95,000 ขึ้นไปอ่ะคิดดูนะครับ ก็โดน SL กันมาหลายไม้อยู่พอสมควรนะ แต่พอมันลงมาขนาดนี้แล้วก็คืนทุนกันหมดนะครับนะเพราะตามกันที่ราคาสูงนะ 97,000 นะครับ 97,700 ด้วยซ้ำนะครับ ภาพรวมคือ SMI เนี่ยตัดลงไปแล้วเส้นหนึ่งนะครับ อีกเส้นหนึ่งเนี่ยใกล้จะตัดละนะครับ ก็คือถ้าตัดกันไปเนี่ยอย่างที่ผมบอกในคลิปก่อนๆ มันจะลงไปเล่นแถว 88,000 นะครับ ถ้าเคลียร์ทั้งหมดไปลงไปถึง oversold น่าจะอยู่แถวๆประมาณ 86,000 ได้นะแล้วก็ต้องไปตั้งหลักกันอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นนะครับ ที่น่ากลัวกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูในเรื่องของการปิดฐานก่อนนะครับ การปิดฐานเนี่ยนะครับในระดับสัปดาห์เนี่ยปิดต่ำกว่า 97,000 ชัดเจนเลยนะครับ 2 แท่งนะครับ แต่ 97,000 2 แท่งเลยนะครับ แล้วปิดต่ำนะครับ ภาพรวมก็คือแท่งต่อไปอาจจะไหลลงมาที่เดิมนะ เพราะว่า 1 มันไม่สามารถยืนเหนือได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งอีกวัน 2 วันนะ ประมาณวันที่ 7-8 นะตีหนึ่งนะครับนะเฟดก็จะมีรายงานดอกเบี้ยด้วยนะครับ มันจะคงดอกแล้วมันจะมี damage ในเรื่องของการพูดถึงเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งเงินเฟ้อนะครับ มันอาจจะกังวลในเรื่องของการเก็บภาษีศุลกากรของทรัมป์นะครับ แล้วมีโอกาสที่จะพูดโบยบายว่าจะยังไม่มีแผนในการลดดอกเบี้ย หรือว่าอาจจะมีอยู่ แต่ว่ายังไม่ใช่เดือนหน้าเดือนในอย่างเงี้ยนะ ก็ว่ากันไปนะครับ มันก็จะอาจจะเกิดการเทลงมาอีกรอบหนึ่งนะ คือมันต้องเอาเจโรมว่าแหละนะครับนะในมุมมองของผม คือเอาทำว่าไม่ได้นะครับ มันเป็นตัวปั่นนะครับนะ มันเป็นตัวปั่นตลาดเลยนะครับ ทีนี้สัปดาห์มันปิดอย่างนี้แหละนะครับ สัปดาห์ก่อนก็สัปดาห์ก่อนถึงวันจันทร์เนี่ยมันปิดที่ 94,300 นะ ซึ่งมันปิดต่ำกว่า 94,335 นะครับ วันนี้ก็ขึ้น test เรียบร้อยนะครับ ก็ขึ้น test เรียบร้อยก็ในระดับสัปดาห์ก็ต้องรอดูว่าการปิดมันจะปิดในฐานได้ไหมในสัปดาห์นี้นะครับ แต่ดูจากภาพรวม day ก็น่าจะได้นะครับ ส่วน กราฟในระดับเดือนนะครับ เดี๋ยวขอหากราฟก่อน ตรงนี้เลยนะครับ ขอเตือนกันอีกนิดนึงนะครับนะ ก็ในระดับเดือนนี่แหละนะครับ การตัดของระดับเดือนเนี่ยมันค่อนข้างรุนแรงนะ ซึ่งครั้งก่อนผมเคยเตือนไปครั้งหนึ่งถ้าใครจำได้ตอน120,000 120,000ผมบอกว่า SMI ระดับเดือนเนี่ย ถ้าตัดลงนะครับ ราคาจะลงระดับ 20,000 ถึง 40,000 ดอลลาร์ นะครับ คือตอนนั้นไม่มีใครเชื่อหรอกนะครับ ผมก็ยังไม่เชื่อเลย ผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละนะครับนะแต่มันก็ลงมาจริงนะ ก็จาก120,000นะครับนะลงมาประมาณ 78,000นะครับ มันตัดกันลงมาเลยนะครับ เนี่ยตัดกันลงมาเลย แต่ว่ามันกลับไปปิดสูงนะครับ กลับขึ้นไปถึง 90,000 กว่าเลยลากเส้นนี้ขึ้นมาได้ นะครับ ลากเส้นนี้ขึ้นมาได้ อีกรอบนึงนะฮะ ตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่า พยายามยืน 40 น่ะเส้น 40 ขึ้นไปนะ แต่ถ้าเดือนนี้นะครับ Sell in May เนี่ยตัดลงนะครับ บอกว่าบอบช้ำเลยนะครับ ถ้าลงในระดับ 50% เนี่ย มันน่าจะเคลียร์ตัวนี้ลงมาถึงประมาณกึ่งกลางของค่า SMI นะ กึ่งกลางมัน อันนี้ทุนมันเริ่มจากนี่เลยนะ 30,000 กว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยการเคลียร์ลงมากึ่งกลาง 50% ของคนที่ยังไม่ขายก็อาจจะอยู่แถวๆนี้ นะครับ กึ่งกลางระหว่าง 20,000 กับเท่าไหร่ กับ 70,000 ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับนะ โซนประมาณ 50,000 กว่าต้นๆนะครับนะอันตรายนะในการตัดลงของมันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องโฟกัสจุดนี้ให้ดีนะ ก็คือมันจะมามองว่ามันตัดลงไม่ได้ แต่โอกาสที่มันจะตัดลงมี คือเราไปรอเฝ้ามันตัดลงเนี่ย ราคามันลงไปแล้วนะครับ มันถึงจะเห็นสถิติตรงนี้ แต่ก่อนที่มันยังไม่ลงนะครับ แล้วมันก็ยังไม่ขึ้นนะครับ โอกาสของเราคือ short sell นะครับ จริงๆมันก็แค่ SL นะ ถ้าเราอยากรู้มันจะลงไหมนะครับ เราก็ MM โยนเข้าไปนะครับ มันไม่ยาก แต่เราได้ลุ้นในระดับ 2-4 หมื่นนะครับ 2-4 หมื่นจุดนะครับ คือครึ่งหนึ่งของมันอ่ะ 94,000 ครึ่งหนึ่งของ 94,000 เท่าไหร่ นะครับนะ ก็จะประมาณนั้นนะครับ ภาพรวมใหญ่แล้วกันนะ วันนี้เอามาคุยกันนะครับ ก็ตลาดเปิดแล้วนะครับ แดงแจ๋เลยนะครับ เนี่ย แดงแจ๋เลยนะครับ ตลาด SPX นะครับ นี่ เทต่อเลยนะครับ คือภาพรวมของไอ้ S&P 500 นะ SPX เนี่ยนะครับ คือมันพยายามจะหนีฐานนะครับ แต่ตอนนี้มันกลับมาอยู่ในฐานได้อีกแล้วนะครับ ถ้าปิดในรอบ 4 ชั่วโมงได้หรืออะไรได้เนี่ย ก็อาจจะลงไปข้างล่างเลยนะ เพราะมันอยู่ในมุมมองของbear flag หรือไอ้ bearish pennant หรืออะไรอ่ะ หรือ ไอเส้นตรงเนี้ย ในระดับ day เนี่ย ไอเส้นคานบนที่มันย่อลงกับคานล่างที่มันสูงขึ้นนะครับมันเป็น เขาเรียกว่าอะไร hidden bear นะครับเป็นสัญญาณการลง แล้วขึ้นสูงกว่าเดิมนะครับคือเหมือนกับว่า ลงเพื่อขึ้นต่อนะครับนะแต่จะลงถึงระดับไหนก็ต้องไปรอดูกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าออกแนวเนี้ยนะ BTC มันน่าจะรอดยากนะครับเพราะมันเป็นการลงไป retest จุดต่ำอย่างเช่น 4,900 อย่างเงี้ยนะครับ ภาพรวมของ Bitcoin นะในภาพรวมของ 1 วันนะครับ การปิด gap นะครับ อันนี้น่าจะปิดไปแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ปิดนะ 96,000 96,000 แต่ 91,000 เนี่ยก็ยังไม่ได้ปิดเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดคืนนี้นะลงมาไม่หลุดนะครับ มีโอกาสนะครับ กลับขึ้นไป test 96,000 อีกรอบหนึ่งนะแต่ต้องรอดูมันลงมา 90,000 ต้นๆก่อนนะครับค่อยว่ากันหน้างานนะครับ ค่อยว่ากันหน้างาน สำหรับ Bitcoin ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ Bitcoin น่าจะประมาณนี้ ภาพรวมเอาคอยอื่นๆนะครับนะผมก็จะวิเคราะห์ไว้ในห้อง ทีมเทรดนะครับเพราะว่ามันอยู่ในใกล้จุดสำคัญในการเปลี่ยนแปลงนะครับนะว่าจะลงต่อหรือขึ้นต่อมันจะอยู่ในมุมมอง DCA Spot หรืออยู่ในมุมมองการปรับตัวนะคือจะลงสุดเท่าไหร่นะครับเนาะอันนี้สามารถ สนับสนุนเพจเข้ามาในห้องทีมเทรดได้นะครับสมาชิกก็มีอยู่หลายคนนะครับที่ คุยกันอยู่ในห้องเทรดก็เทรดกันทุกวันวิเคราะห์กันทุกวันนะครับสนใจก็ add ไลน์มาที่ fibo99 นะครับ ส่วนทำนะครับ ก็ ไม่น่าจะมีใครไป ดินเนอร์ด้วยแล้วนะครับนะ ไม่มีใครไปดินเนอร์ด้วยหรือเปล่านะครับเลยไหลลงมาขนาด นะครับก็ในมุมมองผมนะทำก็เป็นการเก็บของ นะครับเป็นการเก็บของแล้วอาจจะกลับมาที่เดิมแถวๆประมาณ 7.5 ดอลนะครับนะแต่ตัวนี้ถ้าเห็นแค่การเก็บของหรือเนี่ยอย่างวานนะครับเข้าลองทำนะครับไซส์ตั้ง 1.3 ล้านนะครับ 1.3 ล้านทำนะ หรือประมาณ 14 ล้านนะ margin นะครับ เนี่ยอันนี้มันลองใน rate เท่าไหร่เนี่ย 9.6 ดอลนะครับ นะเพราะฉะนั้นเราเห็นในการเก็บของของมันแล้วนะครับมันมีโอกาส นะครับ มันมีโอกาสอยู่ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำในอนาคตก็ยังมีโอกาส ขึ้นต่อเนาะแต่ว่ายังไม่ขึ้นนะครับในตอนนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิเคราะห์ทองอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ทองเนี่ยผมได้โพสต์ไว้หน้าเพจ fibo99 นะว่าในช่วงนั้นน่ะถ้าเกิดมันหลุด 3,200 เนี่ยมันจะไปเด้งแถวแถว 3158 แต่มันเลือกเด้งที่ 3,200 ก่อนนะครับ เป้าหมายนะครับ ตอนนี้ก็คือมันยืน 3,266 ได้นะครับ จุดนี้ก็คือถ้ามุมมองของผมนะ คือผมจะวิเคราะห์ยาวๆแล้วกัน ผมจะไม่วิเคราะห์แบบ สายเทรด overtrade หรือว่ามาเทรดสั้นในไม้ต่อไม้แบบกะเปิดไม้เดียวรวยเนี่ย ผมไม่วิเคราะห์นะ คือทองเนี่ยผมไม่ได้โฟกัสทั้งวันทั้งคืนข่าวมันไหมมีมาตลอดมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะวิเคราะห์ในภาพรวมใหญ่ๆแล้วกันนะ ก็คือมันยืน 3,266 ได้ เป้าหมายของมันคือทะลุฐาน 3,374 เพื่อทำ new high นะครับ แต่ถ้าทะลุไม่ได้นะครับเนี่ยกลับมาตัด ไอ้ 3266 ได้อีกรอบหนึ่งจุดนี้นะครับ จะเป็นจุดที่มีโอกาสเริ่ม sell แล้วได้เปรียบ นะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นจุดเริ่มตัด sell ได้เปรียบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสาย sell นะยังไม่ต้องรีบนะครับ มันอาจจะขึ้นสูงนะครับ มันอาจจะทะลุ 3374 ได้ นะ เดี๋ยวต้องรอดูข่าววันที่ 7 ที่ 8 นี้ก่อนนะครับ นะ ต้องรอดูข่าววันที่ 7 ที่ 8 นี้ก่อนนะครับ นะมันอาจจะทะลุทำ new high ใหม่ก็ได้นะ แต่ถ้าไม่ทะลุเนี่ยเรากลับมาตัดสัก3266 เราก็ค่อย sell ตรงนี้ยังทันนะครับ sell แล้วก็กำหนดจุดออกกำไรไว้เลยนะครับ เอาอิ่มเท่าไหร่ก็พอเท่านั้นนะครับสำหรับทองอ่ะ มันดีกลับได้เสมอนะครับ เป้าหมายลึกๆนะฮะถ้าเกิดไม่ออกฐานเนี้ยนะครับ เป้าหมายยาวๆจะเป็น 2,700 นะครับ ในอนาคตนะ แต่ถ้าไม่มาเนี่ยมันอาจจะเคลียร์ฐานนี้ว่าแล้วหนีขึ้นไปแล้วค่อยว่ากันได้ไง นะครับสำหรับทองนะ ก็จะประมาณนั้นนะครับเนาะถ้าหนีได้นี่ 5,000 เป็นอย่างต่ำนะครับ 5,000 ดอลลาร์ นะครับ มีเช็คอีกตัวหนึ่งแล้วกันเนาะจะเป็น XRP แหละที่วิเคราะห์ค้างไว้ นะครับ XRP เนี่ย นะครับ มี ETF เข้ามานะครับ เข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยนะครับ ก็ยังไม่มีการเก็บของอะไรกันเลยนะครับ ผมคาดว่านะน่าจะลงก่อนแล้วเก็บขึ้นไปมากกว่า XRP เป็นตัวแรงในอนาคตละกันเนาะนะครับ ถ้าหลุด 2 ดอลนะครับ อาจจะไปทำ new low แถวๆ 1 ดอลต้นๆนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นจุดเก็บของที่น่าสนใจนะครับ ก็ประมาณนะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ